สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะ ก็จะมา how to นะคะ การทำตู้อบนะคะ เหมือนถุงอบดีกว่าเนาะเรียกว่าถุงอบดีกว่านะคะ น้องบุษราคัมนะคะ หรือจะเป็นต้นไม้อื่นๆก็ได้ค่ะ ในลักษณะนี้เนาะใช้กระบะนะคะ มาเจาะรูนะคะ สอดก้านลูกโป่งเข้าไปนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปนะคะ หมายถึงว่าบุด้วยถุงพลาสติกใสนะคะ แล้วก็ติดสกอตเทปให้ตัวก้านลูกโป่งเนี่ยติดกับพลาสติกนะคะ เราก็จะได้ ถุงอบที่มีลักษณะที่ มองเห็นน้องได้ชัดเจนนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเรานะคะก็ ใช้เป็นตะกร้านะคะ ซึ่งเปลืองพื้นที่กว่า เพราะว่าบางทีตะกร้าเนี่ยมันเหมือนมันต้องใช้หลายใบนะคะ แล้วก็ใส่น้องได้แค่ ต้นกระถาง1หรือ2กระถางเนี่ยนะคะ แล้วมันก็มองไม่เห็นนะ บางทีมันด้านข้างมันเหมือนแบบมันบังทัศนียภาพ <laughs> อยากเห็นน้องชัดๆนะคะ ก็เลย adapt มานะคะ ไม่ว่าจะใช้เป็นกระบะที่เป็น อันนี้น่าจะเป็นกระบะไดโซะนะคะ หรือจะเป็นกะละมังนะคะ ร้าน 20 บาทนะ อันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ก็ไม่ยากเลยมีนิดเดียวเลยนะคะ ก็คือกระบะไดโซะอันนี้ก็ reuse เนาะของเก่า ก็เอามาใช้งานนะคะ ก้านลูกโป่งนะคะ อันนี้เลือกที่ยาวประมาณ 22 นิ้วนะคะ หรือยาวกว่านี้ก็ได้เนาะ ค่ะ สกอตเทปใส่ค่ะ ที่เจาะนะคะ ที่เจาะด้วยความร้อนเนาะ จำชื่อไม่ได้ว่าเป็นเครื่องมืออุปกรณ์ช่างอะไรนะคะ แล้วก็ถุงใสนะคะ อันนี้ก็เป็นถุงใสที่มีอยู่แล้วเนาะ ที่ซื้อเอามาอบต้นไม้นะคะ กับตะกร้านี่แหละ ถุง PP บางใสขนาด 26 คูณ 40 นิ้วนะคะ หรือว่าจะมีขนาดเล็กกว่านี้หรือใหญ่กว่านี้ก็ใช้ได้ค่ะ เพราะว่าเราตัดต่อได้นะคะ ด้วยการเอาสกอตเทปใสในเชื่อมนะคะ โอเค เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะเจาะนะคะ ลงไปทุกมุมของกระบะนะคะ โดยจะเจาะในช่วงนี้และช่วงนี้นะคะ เพื่อที่จะใส่ก้านลูกโป่งลงไปนะคะ ด้านละ2ก้านนะคะ เพื่อที่จะเป็นการพยุงที่แข็งแรง หรือใครที่รู้สึกว่าอุ๊ยมันไม่พอหรือเปล่า จะเจาะ ที่จะใส่ก้านลูกโป่งเยอะขึ้นรอบก็ได้ แต่ว่าเราเองอะนะคะ ไม่อยากจะเจาะด้านนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก้านลูกโป่งมันบาง เวลาเรามองน้องเราอยากเห็นชัดๆ <laughs> นะคะ ก็เลยจะใช้ทั้งหมด8ก้านนะคะ แล้วก็เจาะลงเลยค่ะ นะ ตัวเจาะอาจจะยัง ไม่ร้อน นะคะ จริงๆตัวเจาะแบบนี้เนี่ย มีประโยชน์มากเลยนะคะ อย่างเช่นบางทีเรากินน้ำเนาะเป็นแก้วพลาสติกอะค่ะ เราก็เก็บไว้ล้างเก็บไว้เอามาเป็นกระถางต้นไม้ได้นะคะ เอาตัวนี้เจาะทำเป็นรูระบายนะคะ นี่ค่ะ พอเราเจาะได้รูแบบนี้แล้วเราก็เอาก้านลูกโป่งนะคะ ลองเสียบลงไปดูค่ะ ว่ามันพอหรือยัง เราจะแบบไม่เจาะให้มันแบบ ใหญ่เยอะอะ ให้มันพอดี ภาพอาจจะแบบ สั่นไหวเล็กน้อยเพราะว่า ใช้มือเดียวเนาะไม่ได้ตั้งกล้อง ยังไม่มืออาชีพขนาดนั้นทำคลิปแบบ เล่นๆนะ <laughs> ยังไม่โปรเฟส โอเค ตืด หรือมีใครมีวิธีที่ดีๆนะคะ แนะนำได้เลยนะ เพราะว่าทางนี้เนี่ย เรื่องช่างเนี่ย เกรดศูนย์มากๆ <laughs> เห็นไหมคะ มันจะไม่ลง เราก็แบบว่าค่อยๆทำนะ ให้ครบ ถังสี่ด้าน โอเค ขอตัวไปทำก่อนนะแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาโชว์นะคะ ว่าเจาะเราใส่ก้านทั้ง8สีด้านเสร็จแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ได้นะคะ กระบะนะคะ กระบะทรายที่เสียบก้านลูกโป่งนะคะ ด้านละ2ก้านนะคะ ครบแล้วทั้ง4ด้านเนาะ ต่อมานะคะ ก็จะเห็นว่ามันโยกเยก กระด้งกระเด้งไปกระดงกระเด้งมาใช่ไหมคะ เราก็จะใช้นะคะ เทปใสยึดนะคะ ในส่วน นี้นะคะ ให้ลักษณะของก้านลูกโป่งเนี่ย เอียงออกแบบนี้นะคะ จะเอียงออกแบบนี้ เผอิญอันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามา แปะเทปใส่กันเลยค่ะ นะคะ เราก็จัดก้านลูกโป่งให้เฉียงออกสวยๆนะคะ แบบที่เราต้องการแล้วเราก็วางเทปใส่ลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้มันหยุดล็อกนะคะ ล็อกตัวก้านลูกโป่งให้อยู่ในแนวที่เราต้องการนะคะ ก็ลูดปึ๊บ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  ค่ะนี่ค่ะ ก็จะไม่ขยับละค่ะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบเลย ทางสี่ด้านนะคะ เนี่ยค่ะ เอาให้สุดนะคะ ดันให้สุด ดึงจัดทรงให้สวยงามนะ แล้วก็ปิดสกอตเทป ให้ครบทั้งสี่ด้านเลย ตืด แล้วเราก็จะได้นะคะ ลักษณะรูปทรงของก้านลูกโป่งที่เสียบที่มีลักษณะของ เขาจะบานออกไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ที่เราติดสกอตเทปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนติดสกอตเทปเราก็จัดทรงเขาก่อนที่จะวางสกอตเทปลงนะคะ ให้เป็นแบบที่เราต้องการนะคะ โอเค ถัดมานะคะ เราก็จะใช้นะคะ ถุงพลาสติกใหญ่เนี่ยค่ะ ครอบล้อมรอบเลยนะคะ แล้วก็ ต่อเชื่อมถ้ามันไม่พอเนี่ยก็เชื่อมต่อด้วยสกอตเทปใสค่ะ นะคะ ก็คือ ใช้ถุงพลาสติกใสใช่ไหมคะ แล้วก็ ตัดเลยค่ะ ตัดถุงนะคะ ใช้คัตเตอร์กรีดถุงเลยให้เป็นแผ่นเดียวค่ะ ไม่ได้ให้เป็นสองชั้นแบบที่เรา ตัดขอบ หลังจากที่เราตัดพลาสติกนะคะถุงพลาสติกมาแล้วก็จะได้เป็นพลาสติกลักษณะ ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เราก็จะนำ กระบะนะคะ มาวางนะคะ แล้วเราก็จะห่อนะคะ ด้วยพลาสติกนะคะ ครอบนะคะ ทำในลักษณะคล้ายๆให้เป็นตู้นะคะ ตู้ครอบพลาสติก ก็จะติดสกอตเทปนะคะ ด้าน ทางด้านล่างนี้ให้สนิทนะคะ ไม่ให้อากาศหรือว่าแมลงเข้าไปได้นะคะ เราก็จะติดในด้านนี้นะคะสัก2จุดนะคะ เพื่อที่ให้ก้านลูกโป่งเนี่ยยึดอยู่กับ ตัวถุงพลาสติกนะคะ ลองทำก่อนนะ ค่ะ และนี่ก็คือลักษณะนะคะของตู้อบที่ติดแล้วเสร็จแล้วประมาณครึ่ง 50% ถึง 60% นะคะ ตอนนี้ก็ติดสกอตเทปนะคะ ทางด้าน ล่างนะคะ แบบนี้นะคะ ติดให้มิดชิดเลยนะคะ ติดให้เรียบ ไปเลยนะคะ แล้วก็ข้างในนะคะ เทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะ แนะนำเอาไว้นะคะ ก็คือตอนที่ติดสกอตเทปนะคะ ตรงนี้กับด้านล่างนี้นะคะ ให้พยายามอ้านะคะ ลูกโป่งทั้งสองอันออกจากกันนะคะ ให้เป็นลักษณะ วืบขึ้นมาแบบนี้นะคะ ซึ่งเพราะว่าเวลาที่เราห่อถุงอะค่ะ มันจะได้ไม่บีบ มันจะเหมือนกับว่าให้ก้านลูกโป่งเนี่ย ช่วยที่จะแบบทำให้ด้านบนของถุงเนี่ยมันพองๆนะคะ เผื่อต้นไม้ที่เราแบบมีใบที่แบบ ใหญ่ขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ จะได้ไม่โดนถุงเนี่ย ทับนะคะ โอเค แล้วก็จะเอาถุงอีกครึ่งใบนะคะ มาปิดด้านนี้ แล้วก็ติดสกอตเทปเชื่อมกันให้หมดเลยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ตู้อบนะคะ น้องบุตรนะคะ ไซส์น่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเราก็ติดสกอตเทปนะคะ ให้มิดชิดทุกด้านเนาะ อาจจะไม่ได้เนียบมากนะคะ เพราะว่าไม่มีคนคอยจับให้เนาะ ทำอยู่คนเดียวเลยนะคะ <laughs> มันก็จะอาจจะไม่งามนะคะ ไม่ได้เก็บความเรียบร้อยนะคะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยวเราลองเอาไปวางนะคะ ว่าเราอบกันแบบไหนนะคะ เราก็จะใช้อันนี้เป็นกรวดแม่น้ำนะคะ อันนี้ซื้อมาหูกระสอบหนึ่งเยอะมากเลยค่ะ 80 บาท เอามาล้างน้ำแช่เอาไว้สักหน่อยนะคะ แล้วก็ให้มันพอหมาดๆแบบนี้นะคะ นี่หมาดๆนิดนึง แล้วเราก็ตักใส่เข้าไปเลยนะคะ เราก็เกลี่ยทรายนะคะ ให้ ค่อนข้างที่จะ เสมอกันนะคะ อันนี้ทรายจะแค่แบบหมาดๆเองนะ ไม่ได้แบบแฉะเปียกเหมือนแบบไม่ได้เอาน้ำมาเทให้ขังอะนะคะ เอาแค่ว่าโอเค พอหมาดๆชื้นๆก็ถือว่าโอเคค่ะ ค่ะเราก็จะได้ลักษณะของ ตู้อบนะคะ หรือถุงอบน้องบุตรนะ ในลักษณะแบบนี้ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อะไรนะคะ ก็สามารถใส่เข้าไปได้หมดเลยนะคะ อันนี้ก็ทำเอาไว้2ตู้นะคะสำหรับตู้นี้ก็คือ เอาไว้แบบยาวๆ หมายถึงว่า เริ่มแรกค่ะ ส่วนตู้ที่2เนี้ยก็จะสำหรับ น้องบุตรที่จะอาจจะเริ่มคลายปักถุงนะคะ ให้น้องค่อยๆปรับสภาพ แล้วก็ออกมาเจอโลกภายนอกนะคะ ในอนาคตเนาะ ก็เลยต้องมีตู้ไว้2ประเภทนะคะ เดี๋ยว บุตรนะคะ ในตู้ที่1เนี้ย เขาก็จะเริ่มแข็งแรงขึ้น เราก็จะเอาเข้ามาในตู้นี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเปิดคลายถุงเอาไว้ อาจจะเปิดถุงตอนกลางคืน ให้เขาได้ ค่อยๆปรับกับอากาศภายนอกเนาะ เพราะว่าเคยแล้วที่เอาต้นเนี้ย อยู่ๆก็เอาออกจากถุงเลย เขาเฉาใบเฉาไปเลยค่ะ โอเค ขอบคุณ ทุกๆคนนะคะที่ติดตามเนาะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะคะ กับเพื่อนๆนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ มีเทคนิคดีๆนะคะ หรือมีchannel อื่นที่เฮ้ยน่าสนใจนะคะ มีความรู้นะคะ แนะนำไว้ได้ในคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย